สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรถบ้านเคลื่อนที่ Family on Tour นะคะ ทุกคนนี่ ตอนนี้นะคะ คุณแม่ก็อยู่ในรถบ้านนะจ๊ะ วันนี้นะคะ ลูกชายของคุณแม่มาหาอ่ะเซนสวัสดีท่านผู้ชมก่อนเร็ว ครับอ่ะนะคะ ก็ ลูกชายนะคะก็มานอนนะคะที่บ้านหนึ่งคืนนะคะ ซึ่งก็นอนในไม่ใช่ในบ้านหรอกทุกคนนอนในรถบ้านนี่แหละนะคะ วันนี้เรามีนัดกันนะคะที่จะไปทำบุญนะคะนะคะ ก็จะไปซื้อปูนนะคะ เพื่อที่จะไป สร้างเหตุปัจจัยนะคะ ในการสร้างกุฏินะคะ ของพระภิกษุสงฆ์นะคะอืมโอเคนะคะ เดี๋ยววันนี้ก็จะพาท่านผู้ชมนะคะ ไป เที่ยวชมนะคะ แบบบรรยากาศด้วยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะอัปเดตนะคะว่าวันนี้นะคะเราทำอะไรบ้างนะคะ หลังจากที่เรากลับมาจากการแบบพเนจรหรือว่าท่องเที่ยวนะคะ ทุกคนโอเค เดี๋ยวเข้าไปดูในคลิปกันเลยนะจ๊ะ โอเคค่ะ ทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็ถึงนะคะ ร้าน ขาย ปูนแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันค่ะว่า เป็นยังไงนะคะ ทุกคนดูรถที่เราเอามาขนปูนสิคะ พ่อก็ยืนรออยู่ตรงนี้นะจ๊ะ วันนี้เราจะซื้อปูนนะคะ ทั้งหมดห้าลูกนะคะ นี่ คุณพ่อก็ไปขับรถ นี่นะคะ พนักงานเขาก็กำลังจะเอาปูนนะคะ ใส่ ในรถนะคะ อืม นี่เซนสวัสดีท่านผู้ชมก่อน วันนี้ลูกมาทำอะไรดูบอกท่านผู้ชมก่อนแล้ว เซนบอกท่านผู้ชมหน่อยว่าวันนี้ลูกมาทำอะไร
มาถวายปูนนะจ๊ะ
ซื้อปูนไปถวายวัด
ถวายวัดเพราะว่าช่วงนี้สร้างกุฏิให้เณรครับ
สร้างอะไร
เณรจะได้มาปฏิบัติธรรมแล้วก็สวดมนต์ครับ
อ่า นะคะ วันนี้คุณแม่กับน้องเซนก็ ร่วมอนุโมร่วมทำบุญร่วมกันนะคะ เซนเอาไปสามลูก แม่สองลูกใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่านะคะ โอเค
ชี
นี่นะคะทุกคนเราจะเอาปูนนะคะ ใส่ลงไปนะคะ ในรถตรงนี้นะคะ ตรงเบาะคนนั่งเนี่ยค่ะ เพราะว่าด้านท้ายนี่คือ ของเต็มค่ะทุกคน อืม ตอนนี้รอ นะคะ พนักงาน เอาลังกระดาษมารองก่อนค่ะ อ่าเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวพนักงานก็จะเอาปูน นะคะมาวาง
เออนะช้อนบนเลยนวดเลย เอาเงาเจริญเลยอ่ะเออ
เหลืออีกลูกหนึ่ง
ฝั่งนั้นเดี๋ยวคนนั่งที่มีคนนั่ง อ่าใส่ไปเลยอ่าเจริญเข้าไป โอเค
อ่าเรียบร้อยขอบคุณนะคะ
ครับ
ป้าเซน ป้าลูกไป
ยี่สิบล้านเหรอ เออไม่ใช่ลืมลืม เออเงียบยังเลยวันนี้ มันปกติแล้วมั้ง
วัดมันก็เอียกับมันจะจริงทำมหรสพแล้วลูก
ไหนกุฏิเนรยังไม่เห็น
โอเคค่ะ ทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็ได้อยู่ วัดต้นผึ้งนะคะ จังหวัดลำพูนเรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งคุณพ่อก็ถอยรถนะคะ ไป จอดตรงนู้นนะคะ เพื่อที่จะเอาปูนลงนะคะ แล้วก็เตรียม ถวายนะคะ เพื่อที่จะสร้างนู่นค่ะ ทุกคนเห็นไหมที่เป็นโครงต่างเห็นไหมเป็นโครงแบบสร้างอยู่เนี่ย ก็คือนั่นก็คือจะเป็นกุฏินะคะ ที่เอาไว้แบบ ให้พระให้เณรนะคะจำวัดนะคะ นี่ เดี๋ยวคุณพ่อก็จะยกปูนนะคะ แล้วก็มาวาง ตั้งเหตุปัจจัยนะคะเกลือเม็ดเดียวก็มีค่านะ
สบง
อันนี้นะคะจะเป็น กุฏินะคะที่ทางวัดต้นผึ้งกำลัง ก่อสร้างนะคะ จะเป็นกุฏินะคะแบบสองชั้น นี่ค่ะ ก็ซึ่งปูนเหล่านี้นะคะก็จะเอามานะคะสร้างเหตุปัจจัยในวัดนี่แหละนะคะแล้วแต่พระนะคะท่านจะเอาไปทำในส่วนของตรงไหนก็แล้วแต่พระนะคะ
นึกว่ารถของก็มีแล้ว เข้าแล้วเหรอ
อ่าเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับปูนนะคะ รอแต่พระ อย่างเดียว เอาไปเลี้ยงไหมเซน อุ้ยเซนเนี่ยรู้ไหมมาหมาพันธุ์ลาบราดอร์นะเนี่ย
ลาบราดอร์อีกแล้วเหรอ
ลาบราดอร์หูตูบอ่ะ
หน้าตาแบบนี้ลาบราดอร์เลย
ใช่ เขาน่ารักนะเซน ดูดิสายตาเขาอ่ะ
มีเห็นตัวตัวหน่อย
<laughs>
น้อยลงไปหนึ่ง
เออนะ
ครับ
อืม
คุ้มเลยเนาะอันนี้รถแปลงหนัก กี่กี่ล้าน
ท่านหมอพูดนะครับเจ้าอาวาสไม่บอกไว้ครับ
อ๋อแต่เปิ้ลของห่วงเปิ้ลเนาะ
ครับ
อ๋อ ครับร้านนี้จะเป็นอย่างครับ
อันนี้ที่ทำงานของเจ้าอาวาสครับ
อ๋อ
อ่า
อ๋อแต่วันนี้กุฏิ ไม่เจอกันนาน ไม่เจอกันนาน
ไม่ได้เจอกันนาน ขอถวายปูนสร้าง
ต้องมาพูดเหมือนเดิม
ขอถวายปูนสร้างเหตุปัจจัยกุฏิหน่อยค่ะ
เออ
มาได้อันนี้ค่ะมาถวายนี่เลยก็ได้ค่ะ
ครับ
มาร่วมสร้างเหตุปัจจัย เนี่ยค่ะเอาปูนมา เป็นแตะเลย สาธุ
มาสิ ยาท่าไม่ของ
นะค่ะ
ยะถา มะลิวะ ปุราปะริ ปุเรนติสาคะรัง เอวะเม
เป็นรถตรงนี้เหรอ ไปที่อื่นก็ได้ อืม ไปค่ะ เราไป หยาดน้ำกันนะคะ สาธุพุทธังสรณังกัจฉามิ ธัมมังสรณังกัจฉามิสังฆังสรณังกัจฉามิขอให้เหตุปัจจัยนี้ส่งผลให้ข้าพเจ้าและทุกท่านที่มีส่วนในเหตุพระเจ้า ในชีวิตของข้าพเจ้าจงได้บุญได้กุศล
อากาศร้อนๆตู้อยู่ อยู่ในกุฏิ
โลกการขอให้ทุกคนปราศจากความทุกข์พบแต่ความโชคดี
เย็นอยู่เนาะ เพราะตรงนั้นมันเป็นมันเป็นเก่ามันเย็น
มุ่งสู่ นิพพานเทิน
เอาใหม่ๆเขา
ขอให้แม่นางธรณีจงเป็นพยานในบุญกุศลนี้สาธุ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  เรียบร้อย
เคยไปโบสถ์ข้างในเย็น
โอเคค่ะทุกคนนะคะหลังจากที่เราได้ถวายปูนเสร็จแล้วนะคะตอนนี้เราก็จะเดินทางกลับค่ะ นี่ คุณพ่อก็ขับรถแล้วเนาะ นี่นะคะทุกคนก็คุณแม่ก็อยู่ในรถแล้วนะคะ นี่ ก็บรรยากาศในวัดนะคุณแม่ก็เคยให้ทุกคนได้ดูแล้วเนาะทุกคนนี่บรรยากาศนะคะก็ เหมือนเดิมเนาะก็จะมีวิหารนะคะมี อ่ากุฏินะคะแล้วก็จะมี ศาลาอะไรเงี้ยนะคะ
สร้างบุญน่าจะดีนะนั่นวะ
อืม
ถ้ารวยมากเหมือนคนไม่ดีเนาะ
เนาะเดี๋ยวเรากลับบ้านกันจ้า
เงินเยอะก็หลุด
นี่นะคะทุกคนรถบ้านของเราก็จอดอยู่ตรงนี้นะจ๊ะ พอไปเที่ยวกลับมานะคะเราก็จะจอดตรงนี้แล้วก็อาศัยอยู่ในรถนะคะ แล้วตรงนี้ก็จะเป็น <laughs> สภาพนะคะ กองขยะรีไซเคิลนะคะ นี่ หลังที่หลังจากที่เรา กลับมาจากเที่ยวนะคะ เราก็มาทำงานค่ะท่านผู้ชม มันเป็นงานที่ เขาให้เราไป ทำความสะอาดนะคะ ไปเก็บขยะให้นะคะ ก็มันมีขยะที่ใช้ไม่ได้นะคะ สองลำรถนะคะ แล้วก็นอกนั้นก็จะเป็นพวกนี้ค่ะ เศษเหล็กนะคะ ต่างๆอะไรอย่างนี้ นี่ ท่านผู้ชม ก็ต้องมานั่งคัดแยกนะคะ เป็นอย่างพลาสติกอะไรเงี้ย เหล็กนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเอาไปขายนะคะ ไปขายเสร็จแล้วก็เดี๋ยว ได้เงินมานะคะ แล้วก็เอามาใช้จ่าย แล้วก็เดี๋ยวเอาแบ่ง ไปเดินทางท่องเที่ยวนะคะ ตามความฝันอะไรอย่างงี้ เนี่ย อันนี้ก็จะเป็นพวกอะไรนะ เขาเรียกบัลละ ไอ้ ไอ้แผงไฟนะคะ นี่เป็นแผงไฟ นี่ก็จะเป็น สายไฟต่างๆนะคะ นี่ก็จะเป็นพลาสติกค่ะ พวกนี้ต้องแยกหมดเลยนะคะ ถ้าไม่แยกเราขายไม่ได้ บางคนก็อาจจะสงสัยว่า เออนะคะ เราสองคนตายายทำอะไรกันบ้าง นี่นะคะ นี่ค่ะ รับขนขยะค่ะ งานอดิเรกนะคะ
เดี๋ยวแล้วเดี๋ยวจะเพื่อ
นี่ นี่นะคะคนตรวจงานนะคะ
ซื้อบัตร
ปฏิจจสมุปบาทตรวจงาน ตรวจงานว่า เออทำงานเรียบร้อยไหม นี่ มี อ่า เดี๋ยวขายเสร็จเอาตังมาซื้อข้าวให้กินนะ <laughs> นะคะ หาเงินนะคะ แล้วก็เอามาเนี่ยเลี้ยงแมวนะคะ เลี้ยงหมานะคะ ดู ให้มีโชคมีลาภเด้อ ปฏิจจสมุปบาทดู นอนสบายใจพ่อดู ว่าสวัสดีท่านผู้ชมก่อนเร็ว
สวัสดีครับท่านผู้ชม
วันนี้เป็นยังไง เหงื่อแตกเลย
ฮะ
ดูสภาพ
แบบมันร้อนครับ ตอนนี้ร้อนไม่ร้อนอ่ะผมหัวหลุดร่วงหมดเลย
<laughs> ใช่ นะคะ ค่ะนะคะ ที่เห็นทั้งหมดทั้งมวลนะคะ ก็แบ่งมานะคะ เอ่อ ซื้ออาหารให้น้องแมวนะคะ แล้วก็เลี้ยงคนด้วยเลี้ยงแมวด้วยนะคะ ดู นี่อีกตัวหนึ่ง แล้วขันห้าอยู่ไหนก็ไม่รู้
นอนหลับ
เออ เนาะ วันนี้อากาศร้อนมากเลยค่ะท่านผู้ชมนะคะ ก็ทำงานไปด้วยนะคะ แล้วก็เนี่ยต้องแบบสู้กับแสงแดดสู้กับอากาศไปด้วยนะคะ โอเคนะคะ ท่านผู้ชมก็จะเนี่ยแหละ อย่างที่ท่านผู้ชมเห็นนี่แหละ ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ บางคนก็อาจจะ สงสัยนะคะ วันนี้ก็ได้ตอบคำถามแล้วว่าเออนะคะ ส่วนหนึ่งนะคะ เงินก็จะมาจากตรงนี้แหละค่ะ แล้วก็ใครรับจ้างให้ไป ทำนู่นทำนี่ก็ไปค่ะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเก็บขยะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการแบบ ขนอะไรนะพวกเขาเรียกว่าอะไรนะย้ายบ้านอะไรเงี้ยเนาะเอออะไรเงี้ยก็ทำนะคะไม่หมิ่นเงินน้อยไม่คอยวาสนาค่ะทุกคนชีวิตเรามันต้องสู้ต่อไปนะคะไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับเรานะคะชีวิตมันมันต้องไปค่ะเพราะว่าเราหายใจอยู่แสดงว่าชีวิตยังมีความหวังในทุกวันเสมอนะคะสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายนะคะทุกคนดูแลตัวเองด้วยนะคะบ๊ายบายพ่อบ๊ายบายท่านผู้ชมก่อน
ครับ บ๊ายบายคร
บ๊ายับายเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะจ๊ะเดี๋ยวเราจะไปเที่ยวที่ไหนนะก็ติดตามกันในคลิปหน้าต่อไปจ้ะมาแล้วพ่อนี่ค่ะนะคะหนึ่งในสมาชิกนะคะที่เราจะต้องแบบว่าหาเลี้ยงเขานะคะนี่ชาติที่แล้วเป็นอะไรกันก็ไม่รู้อาจจะเป็นญาติเป็นพี่เป็นแฟนหรือว่าเป็นน้องเป็นอะไรไม่รู้นะดูทำหน้าอากาศร้อนอ่ะโอเค
บ